YouTube และ Subscriber และคนที่ดูคลิปนี้ ฉันจะบอกไว้ว่า ยูทูบเบอร์จะจบลงฝีมือของพวกเรา จบลงยังไงฉันก็รับประกันว่ามันต้องจบ เพราะตอนนี้ฉันแค้นกับไอช่อง oppa&nene มาก มันคือช่องที่ฉันแค้นที่สุด และก็ไม่ต้องสงสัยว่าฉันคือใคร พวกแกไม่มีวันรู้เรื่องของฉัน และก็ไม่ต้องควรต้องรู้ เพราะรู้ไปก็ไม่รู้จะรู้ไปทำไม และฉันจะ hack YouTube และ TikTok และสิ่งที่ฉันไม่ชอบ ฉันจะ hack ให้หมดในโซเชียลมีเดีย ระวังไว้ ฉันฝากไว้ช่อง oppa&nene บินแน่ บ๊ายบาย